ลมพี่พี่ลม
นี่เราจะไปถ่ายรูปกันนะคะเนี่ยกับ
ใช่ไปถ่ายรูปกับแฟนแฟนคลับที่มามาจากอ่าต่างถิ่นต่างที่แล้วก็คือแบบว่าน้องน้องแบบว่าอุตส่าห์แบบมาพักน้องพิการทางสายตาด้วย
ใช่เราก็เลยเรียกมาหมดถ่ายเลยทีเดียวเดียวไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ น่ารักมากแบบสวัสดีค่ะ
นี
สวัส่ดีค่ะ
มอง
ไหน
ครับผม
คนไหน คนนี้
<laughs> ใช่
ทั้งสองคนนี่
คนนี้
ทั้งสอง
อะไร
แชร์คน
คน
ครับ
นี้แชร์ตลอดเลย
ไหนทั้งสองคน
ค่ะค่ะ
อันนี้มองเห็นบ้างไหม
อ่า
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ถ้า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 เขามองเห็นนิดหน่อยแต่หนูเห็นแค่แสงนิดเดียว
อ๋อ
อ๋อ
มาจากไหนคะ
จำ มาจากนนทบุรีค่ะ
กรุงเทพฮะ
ฮะ
นนทบุรี
มาจากนนท์เลย
นนทบุรี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อมาหาเพื่อมาอุดหนุนเนี่ยนะเพื่อมา
เพื่อเพื่อมาหาพี่โดยเฉพาะแล้ว
โอ้ตาย
โอ้โ
ก็เพื่อถ่ายรูป
ใช
ห่
กอดก่อนมากอดก่อนโอ
เอ ย้
โอ้ยแม่
ตายแล้วตายแล้ว
จำได้ไหมคะวันนั้นที่หนูเอื้อมมือไปหาพี่แล้วหนูบอกไม่ถึง
ถ่ายถ่ายรูปให้น้องเขาหน่อยโทรศัพท์ นี่นี่นี่เครื่องม่วง
อ๋อ
ที่โรงเบียร์ไงที่โรงเบียร์ใช่
ที่โรงเบียร์น้องที่โรงเบียร์สองคนนั้น
อ๋อจำได้แล
ใช่ใช่ที่โรง้เบียร์ที่
ว
ที่หนูบอกว่าหนูเอื้อมมือหาพี่ไม่
โรงเบียร์ที่โรงเบียร์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอ้ยเดี๋ยวเราจะลงคลิป
ถึง
มันมี story อ่ะเนี่ย
นั้นด้วยจะได้ลิงก์กัน
ใช
โอเคที่
่
วันนั้นเราเห็นสองคนเรา
โรงเบียร์ไงที่โรงเบียร์
ใช่อันแหละหนูที่หนูเอื้อมมือหาพี่แล้วหนูบอกไม่
จำได้ละเปิดอะไรไว้อยู่
ที่โรงเบียร์ไงที่โรงเบียร์
ถึง
อืม
หนูเอื้อมมือไม่ถึง
แล้วเป็นไงวันนั้น
เลื่อนขึ้นไปสิ
ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีครับดีดีดี
จับมือ
ตกไปแต่ที่เห็นไปนะเพราะตอนที่หนูอาบน้ำเมื่อสักครู่หนูก็แอบเปิดชุดที่สองของพี่อยู่
เอ
เพราะว่าชุดเนี้ยเป็น
และ
อ
ชุดที่หนูร้องเพลงตอนแรกๆอยู่
ไม่ใช่นะเขาอ่าจุดเริ่มต้นเขาเริ่มมาจากไม่ใช่แฟนทำแท้ไม่ได้
ฮะ ชุดนี้ชุดนี้หนูเริ่มจากชุดนี้
จุดเริ่มต้นในการร้องเพลงของเขามาจากเพลงซอง
ใช่ ค่ะหนู
จริง
กฐินที่วัดมาหรือยังครับ
ร้องเพลงด้วย
ใช่มันไม่ติด
ที่ที่วัดเขาไม่ผลิตซองก็คือใช่ก็คือแบบว่าเหมือนใครทำบุญก็โอนเข้าของวัดเลยหรือไม่ก็เอาผ้าป่ามาเลย
อ้าวเหรอ
ตั้งเป็นกองมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยตั้งเป็นกองกฐินเลยอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
ใช่เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สองมา
อ
เดี๋ยววันที่สองหนูมาอีก
ื
จริงเห
ม
ใช
รอ
จริง
่ค่ะมาอีก
โอ้สาธุ
เพราะว่าเพราะเห็นเป็นกฐินสร้างโบสถ์แล้วเอ้ย
อนุโมทนาบุญ สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์นี่โอ้โหบุญใหญ่
ใช่ ชอบชอบในเรื่องแบบนี้อืม
เพราะว่า เพราะว่า
อีกครึ่ง
ผมก็เคยไปสร้างโบสถ์เคยไปไปทำบุญที่วัดที่ผมบวชเนาะ
อืม
ก็เพิ่งจะสร้าง
อ่ะแม่เอากดให้หน่อย
อาถ่ายรูปให้หน่อย เอามามา
มามามา
หน้าแรก
โอเค
เลย
ว่าละคุณคุณสองคนนั้นจริงๆด้วย
ใช่
ที่ที่หน้าโรงเบียร์เนาะ
ค่ะ ใช่
ใช่ใช่ใช่
ยืนอยู่ตรง
อ่ะนับด้วยนะตากล้องนับด้วยนะ
อ่า น่ารักเนาะพาไปพาไปถ่ายรูปกัน
มา
มานี่มา
ระวังบันไดนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บอ่า
เนอ
เฮ้ยระวัง
อ๋อไปไกลแล้วจ้าเจ้าของระวัง
ไปไกลแล้วจ้ะ อ่า
ไป
มาถ่ายรูปตรงหน้าสวนกัน
นี่ ป้ายป้ายพบพรโฮมสเตย์
ใช่ถูกต้อง ผมจำผมจำได้
สุดยอดเลยต้องใจแค่ไหนอะเนาะ
ต้องใจแค่ไหนจริงๆ
คือตามไปดูถึงแบบไอ้นั่นอะ
ตามมาด้วยตามมาถึงนี่เลย
อุ้ย
ขนลุก
ค่ะเพราะว่าใจจริงหนูอยากมาหาพี่อยู่แล้วแล้วก็อืยากมาอยากมาร้องเพลงกับพี่
อ ม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆ
นี่เลยป้ายนี้เล ย
มองกล้องนะ หนึ่งสองสาม สวยสวย
อ่า อีกรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค
แล้วเปลี่ยนแบบชูมือชูมืออะไรอย่างงี้บ้างไหมชูชู
ชูมือชูมือ
อ่ะได้
อ่า
เ
เออ
เอออะไรก็ว่ากันไป
ออ
อะไรก็ว่ากันไป
หนึ่งสอง สาม
อ่า
อ่า โอเค เรียบร้อย ไป เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งกินหมูกระทะเนาะใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาเอามาส่งหน้าห้อง
ใช่แล้ว โอเค
เขารักกันนะเนี่ย ดูดิแกนี่ตลอดอ่ะ
ยอดมากเลยอ่ะ
ใช่
เขาโชคดีที่มีกันเอาเราเดินไปส่งเขาดู
เอาไป
ไป
เอ้ยเอาไปคืนเอาไปคืนเอาจับไป
เอาไปคืนเอาไปคืนน้องเอาไป ไปไป
จับไปไป
นี่ไง
นี่ไง
บ่อน้ำสวยงาม
อ่าเห็นไหมเขาเห็น
อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีดอกบัว
ว้าว
ใช่อีกหน่อยจะมีดอกบัว
บนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
จากเช้าจดเย็น
ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
อืม
เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่บอกใจตัวเอง
ไม่
ไม่ให้หยุดฝัน
เนอะ
เสียงเข้ากันได้ดีเดียว
ใช้ได้สุดยอด
เสียงเข้ากันได้ดีเดียว
อืม
เพราะมากค่ะ
เสียงดีเสียงดีเพราะมากเลย
เสียงเข้ากันได้ดีเดียว
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ไปไป
ไปส่ง